เสื้อแดงยังรักเพื่อไทยอยู่ไหมเอาถามง่ายๆแบบนี้เลยอาจารย์
ส่วนหนึ่งรักแบบว่าไปไหนไปด้วยกันตลอด ส่วนหนึ่งนี่ก็มีความผูกพันแต่ว่าก็ไม่ได้ไปไหนไปด้วยกันตลอด แต่อีกส่วนหนึ่งไม่เอาแล้ว
ไม่เลี้ยวกลับแล้วก็มี
ไม่เลี้ยวกลับแล้วนะฮะคือ ส่วนที่ยังมีความผูกพันนะพวกนี้อาจบางทีอาจจะเป็นสวิงโหวตก็ได้ ก็คือยังมีความรู้สึกว่าเคยสู้กันมานานนะเป็นเพื่อนเก่าแล้วก็รู้จักกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะ ก็ คือ แผลเนี่ยมันแผลเก่าเนี่ย ตอนข้ามขั้ว ซึ่งความจริงอย่างอาจารย์ก็เข้าใจได้นะแต่ไม่เห็นด้วย นะ
เข้าใจแต่ไม่เห็นด้วย
เข้าใจแต่ไม่เห็นด้วยแต่ไม่เห็นด้วยที่ทำอย่างนั้น นะนั่นก็จะมีคนจำนวนหนึ่งเพราะนั้นปี66เนี่ยที่พรรคเพื่อไทยได้ประมาณ 10.9 ล้านเสียงเนี่ย ก็จะมีเสื้อแดงที่เลือกแบบยุทธศาสตร์ นะฮะก็คือว่ามองว่าพรรคเพื่อไทยเป็นฝั่งเสรีประชาธิปไตยแบบพรรคส้ม ดังนั้นผู้ที่เคยเลือกพรรคเพื่อไทย ก็จะเลือกแบบยุทธศาสตร์ก็คือ บางทีก็ใบหนึ่งเลือกพรรคส้ม แล้วใบหนึ่งเลือกเพื่อไทยหรือว่าเลือกเพื่อไทยทั้งสองเบอร์เพราะว่าถือว่า ยังเป็นฝ่ายเสรีนิยม ในตอนนั้นอาจารย์คิดว่าถ้า หลังจากข้ามขั้วไปแล้วถ้าก้าวไกลไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย เพื่อไทยจะสูญเสีย คนที่สนับสนุนอีกจำนวนมาก เหตุผลเพราะว่าตอนที่เขาเลือกได้10 จุดกว่าล้านเสียงเขาคิดว่ายังเป็นเสรีประชาธิปไตยนะ คือ อาจารย์ว่าพรรคการเมืองนี่เป็นบทเรียนไม่ว่าจะเป็นพรรคการเมืองฝั่งไหน คือต้องประเมินประชาชนไทยใหม่ ประชาชนไทยเนี่ยผ่านเวลา การต่อสู้ไม่ว่าจะเป็นสีไหนมายาวนาน อย่างพรรค อย่างพวกฝั่งอนุรักษ์นิยม ก็มีบทเรียนที่พรรคประชาธิปัตย์ก็ ล่มสลาย หรือว่าพรรคเพื่อไทยก็สูญเสียความนิยมไปจำนวนหนึ่งนั่นไม่ได้แปลว่า เขาจะต้องเป็นสมาชิกพรรค ที่จะต้องจงรักภักดีไม่ว่าคุณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะฮะมันไม่ใช่อย่างนั้นเพราะประชาชนเนี่ยก็มีความคิดของตัวเอง ดังนั้นเรื่องนี้จึงเป็นเรื่องที่ขอเตือนยังพรรคการเมืองว่า ประชาชนฝ่ายอนุรักษ์นิยมก็มีความคิดอย่างรอบที่แล้วนะ เขาก็ไปเลือกรวมไทยสร้างชาติ เพราะเขาคิดว่าพรรคนี้น่าจะแข็งแรงกว่าอันนี้ยกตัวอย่างนะฮะรวมไทยสร้างชาติได้4 ล้านกว่าเสียง
ถือว่าปาร์ตี้ลิสต์สูงที่สุดในกลุ่มของขั้วอนุรักษ์นิยม
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับภูมิใจไทยประชาธิปัตย์หรือแม้แต่พลังประชารัฐก็ตาม
ใช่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 แม้แต่พลังประชารัฐก็ตามนะฮะอันนี้นี่หมายความว่า อันนั้นก็ประชาชนให้บทเรียน ฝั่งอนุรักษ์นิยมก็ให้บทเรียนกับพรรคการเมืองนะฮะแล้วก็ครั้งปี66เนี่ย ประชาชน ก็แสดงพลังของฝ่ายเสรีประชาธิปไตยสนับสนุนพรรคส้มอย่างที่แลนด์สไลด์อย่างที่คน ไม่คิดว่าจะเป็นไปได้เพราะใครๆคิดว่าน่าจะเป็น พรรค เพื่อไทย
แดงมา
เพื่อไทยเนี่ยแลนด์สไลด์นะน่าจะเป็นอย่างนั้น แต่ว่า พรรคเพื่อไทยก็อาจจะประมาท คนเสื้อแดงมากเกินไปเพราะว่า หลายปีที่ผ่านมาเนี่ยอาจารย์ยังยินดีที่ว่าการเป็นแกนนำมวลชนและได้พยายามที่จะสร้าง พลเมืองที่ตื่นรู้หรือว่า active citizen เนี่ยโดยผ่านโรงเรียนการเมืองนปช.ซึ่งคุณสุเทพเนี่ยเขาเคยบอกกับหมอเหวงว่าเขาแพ้พรรคเพื่อไทยเพราะโรงเรียนนปช.ตอนนั้นนะก็เป็นการพูดเล่นระหว่างเขานั่งเครื่องบินบังเอิญ
ความตื่นตัวทางการเมืองมันซึมลึกเข้าไปถึงประชาชน
ก็คือจิตวิญญาณเขารักคุณทักษิณเขาก็รักอยู่แต่ว่าเขาถือว่าปฏิปักษ์เขาคือระบอบอำมาตย์ และก็การที่ทหารทำรับทหาร เผด็จการทหารและเครือข่ายระบอบเก่าเนี่ยเขารับไม่ได้อันนี้เป็นพื้นฐานของคนเสื้อแดง แต่ว่าอาจจะรักคุณทักษิณมากน้อยต่างกัน แต่ว่าความเป็นปฏิปักษ์เนี่ยเหมือนกัน ว่าใครคือฝั่งตรงข้าม นะ